โอ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้แบบว่ามีเสียงกองยงกองยาวด้วยค่ะตื่นแต่เช้าเลย ดูสิคะเห็นอะไรคะ เห็นครบรอบ8 ปีค่ะแหมก็ต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้แบบว่าแต่งตัวไม่ค่อยแบบว่าจะเรียบร้อยสักเท่าไหร่เนาะ เพราะไปเห็นอะไรเห็นภาพค่ะ ภาพอะไรคะครบรอบ8 ปีค่ะ8 ปีของความสร้างความจำไรให้กับพระนามแห่งพระศรีอะค่ะ วันนี้ก็นางครบรอบ8 ปีนะคะ ดูสิคะ โอ้ยตายแล้วแม่เจ้า ของดีๆทำไมไม่ส่งมาให้ดูเนี่ยดูสิต้องรีบอาบน้ำเลยนะสระผมล้างหน้าล้างตาเลยอะเพราะเห็นสิ่งที่มันเป็นอัปมงคลเพราะสิ่งที่ไม่เห็นอยู่ในสายตาฉันไม่เชื่อว่านี่คือพระศรีมันคืออีมานปางช้างเมิดนั่งตัวดำเป็นเม็ดเก่าลักเลยจ้ะน่าสงสารนี่ครบรอบ8 ปีเข้าสู่ปีที่9แล้วอะนะก้าวขาดีๆนะ ไปในหนทางที่ดีๆทำอะไรดีๆบ้าง อย่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับพระนางแห่งพระศรีเขา เสื่อมเสียไปมากกว่านี้เลยนะจ๊ะจันไลเดวี สวัสดีจ้ะ